Echo Hotel Sierra Four Echo Romeo Echo เรียนเชิญครับ
ขอบพระคุณแล้วก็สวัสดีครับท่าน Hotel Sierra Four Oscar Sierra Uniform Net Control อาสา Conference สิบ วัตต์ อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม แล้วก็เพื่อนสมาชิกนาวิกสมัครเล่นทุกท่านทุกสถานีที่ standby อยู่นะครับ ผม Hotel Sierra Four Echo Romeo Echo คิดเห็นอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับ ขอเริ่มต้นสัญญาณประจำวันเพื่อเตรียมความพร้อมของเครื่องมือสื่อสาร กับ Echo Link Net Conference สิบ วัตต์ Group Thailand และ หนึ่งสี่ห้า เมกะเฮิรตซ์ครับ วันนี้รับสัญญาณจากอำเภอเมืองมหาสารคามถึงอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีได้ คิว อาร์ เค ระดับห้าครับหล่อเหลาเช่นเดิมครับผม สัญญาณไม่มีกระตุกข้อความไม่มีขาดหายครับ ขอภารกิจที่เหลือในคอนโทรลไปด้วยความราบรื่นนะครับ สุขจิตแจ่มใสสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโควิด สิบเก้า ทั้งครอบครัวด้วยนะครับเป็นการรายการ คิว อาร์ ยู ครับ เจ็ดสิบสาม ครับ
สวัสดีครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับท่าน Hotel Sierra Four Echo Romeo Echo นะครับจองจุดระเบิดเมืองจังหวัดอุดรธานีวันนี้ให้เกียรติร่วมทดสอบงานประจำวันนะครับกับสถานีโคลิงเน็ตคอนเฟอเรนซ์สิบอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับ แต่วันนี้นะครับรับแจ้งท่านนะครับจากเมืองอุดรธานีนะครับถึงเมืองมหาสารคามทางสถานีรับแจ้งท่านได้เจอคีระดับห้านะครับสัญญาณไม่กระตุกข้อความไม่ขาดหายเสียงดังฟังชัดเจนหล่อๆนะครับ ในรายการภารกิจส่วนที่เหลือเป็นไปด้วยความราบรื่นนะครับปราศจากโควิด สิบเก้า ด้วยครับเกี่ยวกับยี่สิบสามเรียนเชิญท่านในเรือสลาที